สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมา รีวิว scooter ไฟฟ้า ninebot นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะให้ผมรีวิวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับวิธีใช้ของมัน นี่ เดี๋ยวผมเอามาให้ดู อื่นเลยนะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้ถ้าสมมุติอยากเปิดเครื่องนะครับเรากดหนึ่งที มันจะเปิดเครื่องนะครับแต่ถ้าเราอยากปิดเครื่องนะครับกดปิดนะครับ แต่เราต้องกดค้างเอาไว้นะครับและต่อไปนะครับถ้าเราอยากเปิดไฟก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดเครื่องก่อน นะครับ แล้วเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับ ไฟด้านหน้า มันมีไฟนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ เราให้เรากดหนึ่งทีนะครับ ไฟด้านหน้าก็จะเปิดนะครับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งทีนะครับ ไฟด้านหน้าก็จะปิดนะครับโอเค แล้วก็ มาเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมเล่นกันเลยนะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับตรงปุ่มนี้นะครับถ้าเรากด อย่างนี้นะครับมันจะไปนะครับเป็นปุ่มเร่งเครื่องนะครับส่วนปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเบรกกระทันหันนะครับส่วนตรงนี้เป็นที่เหยียบ นะครับ แล้วถ้าเราอยากเล่นนะครับเราต้องใช้เท้าไถที่พื้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกดปุ่มนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมเล่นกันเลย ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเล่นแล้วนะครับผมอยู่บน scooter นะแล้วนะครับผมจะขับไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็กลับมานะครับไปไปดูกัน นี่นะครับตามที่ผมบอกเอาไว้นะครับต้องไถก่อนนะครับ นี่นะครับผมจะไถแล้วก็ไปนะครับ เร็วมากนะครับตัวนี้อยู่ใน ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็หรือว่า สองหมื่นแปดพัน ไม่แน่ใจนะครับกว่าไฟหน้าเปิดอยู่ แล้วก็ สามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ในร้านขาย scooter ไฟฟ้านี่แหละ นี่เป็นของ ninebot นะครับ แล้วก็มันวิ่งได้ สามสิบห้า เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วตัวนี้เร็วมากนะครับ จากที่ผมเห็นตะกี้นะครับ ตะกี้ผมขับไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ถือว่าไกลมากนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูที่เสียบที่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ชาร์จนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับเป็นสายชาร์จของเรา ตัวนี้นะครับ เอาไว้เสียบตรงไฟบ้านนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ เอาไว้เสียบกับรูตรง scooter นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าตรงนี้เสียบกับรู scooter ตรงไหนนะครับ มันเสียบกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ scooter เป็นอย่างนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ พอเราเปิดออกมา แล้วเราก็เอาสายนั้นเสียบลงไปเลยนะครับ แล้วต่อไป ไป เดี๋ยวเราไปขับเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไปไปกัน โอเคนะครับ ผมจะไปขับเล่นแล้วนะครับ โอเค ผมตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมจะไปขับเล่นให้คุณผู้ชมดูรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ scooter นี้นะครับ รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ อ่ะไป เดี๋ยวผมไปละ อย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องเข็นก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ สนุกมากครับ scooter นี้ มาแล้วครับ เร็วมากครับ scooter นี้นะคะ ผมไปตรงสุดตรงนู้นเลยนะคะ นี่ แล้วมันมีขาตั้งของมันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ดันขึ้นดันลงปกติ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ที่จะจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมรีวิวของให้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้ล่างตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย